สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะแอดเขียวนะคะก็มาตาม
นะคะมาตาม
เซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเนาะ อันหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 11นะคะตรงกับวันศุกร์
เซียนใบ้ ก็เข้าเต็มๆ
งวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้เพิ่นก็เจาะเลขเด่นบ่เข้านะคะเพิ่นเข้าเจาะแต่ในตาราง65นะคะงวดนี้เราก็มาตามต่องวดนะคะ ของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมว่าเซียนใบ้
ตัวใดแต่ว่า
จะให้เลขเด่นนะคะเลขวิ่งนะคะเลขในตารางเลขตัวเจาะ
ให้หวย
ตัวไหนเนาะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูตัวอย่างเก่าก่อนนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขเด่นเพิ่นบ่เข้านะคะท่านผู้ชมเพิ่นให้เด่น7รอง3นะคะ
แต่ว่าเลขเด่นเลข
ก็เข้าแต่65ตัวที่เพิ่นตีตารางไว้ให้เนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าเพิ่นชอบ
เซียนใบ้
58เพิ่นว่ามันบ่ออกเนาะมาออก65นะคะ
ไว้สี่ตัวเด่นเด่นเน้นๆเนาะ
งวด วันที่11นะคะท่านผู้ชมเฮาก็
งวดนะคะ
รอเซียนก่อนเนาะว่าเลขเซียนใบ้นะคะ
เลขเด่นเลข
งวด
นะคะในตาราง
วันศุกร์นี่แหละท่านผู้ชมเพิ่นจะให้แนวทาง
ต่องวดเนาะ
เลขเด่นนะคะเลขวิ่งนะคะ
ต่องวดมาแต่
ตัวไหนเนาะนะคะ
ชมค่ะมารับชมนะคะ
รอลุ้นทาเซียนมันกำลัง ทำสูตรอยู่นะคะท่านผู้ชมว่า
เบิ่งเป็นแนวทางนะคะผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณก่อนนะคะ
งวดนี้ เลขเด่นเลขวิ่งของเซียนนะคะท่านผู้ชมเราก็ไปดูเซียนกันต่อว่าฮันเดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ กระดาษหมด กระดาษเซียนกับหมดนะคะเมนก็เลยไปเอากระดาษมาให้ก่อน ตอนนี้เซียนเป็นกำลังคำนวณอยู่เนาะนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่11นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ งวดนี้ โอ้ยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ว่าอยู่ผู้เดียว <laughs> งวดนี้เขาบนล่างเด้อ โอ้นะคะเราก็มาตามรุ่นตองหมดนะคะละเอียดละเอียดละเอียดของเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นบ่เอานะคะท่านผู้ชม เนาะนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเซียนใบเพิ่นบ่ว่างแล้วเนาะเพิ่นให้มาเขียนเอาเองเนาะนะคะท่านผู้ชม มาอันใดมาเขียนให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนี่ยเฝ้า ใส่ เอา <laughs> โอ้เพิ่นจะไปตัดผมนะคะให้เฮ็ดเอาเองเอาเขียนสูตรไว้ให้บ่เป็นหยังว่าแต่เพิ่นให้แนวทางเนาะ โอ้ยเลข3474ชน โอ้สาธุโอเค โอ้ยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ บ่โอ้ เซียนใบนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่11เนี่ยเซียนเพิ่นให้แนวทางไว้เพิ่นให้แอดมินมาเขียนเอาเนาะนะคะ เพิ่นมีธุระนะคะเพิ่นก็จะไปซ่อมทีวีแล้วก็ ตัดผมนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมาเขียนนะคะเพิ่นตีตารางให้อย่างดีเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้า65นะคะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะนะคะ เอาของคือบ่ถนัดเนาะบัดนี้เนาะ งวดนี้ให้ดิ่นเดี๋ยวเขียนก่อนนะคะท่านผู้ชมอ่ะเอามาวางไว้นี่ก่อน เขียนลงข้างๆเนาะเอามาเบิ่ง เด่นศูนย์ เด่นศูนย์นะคะ รองที่เลข9อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนดอกนะคะท่านผู้ชมแอดมินขัดหลอกก่อนเนาะ สูตรของเซียนใบ้เพิ่นกับวงกลมให้พร้อมเนาะนะคะท่านผู้ชม เพราะแต่เพิ่นให้แนวทางไว้นะคะเพิ่นก็ให้มาที่03เฮ็ดจังได๋ล่ะมัน04นะคะเอาเขียนก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม เป็นแป๊บหนึ่ง04มี0งวดนี้เซียนเพิ่นมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นไปธุระเพิ่นเนาะ ว่าแต่เพิ่นให้แนวทางไว้นะคะท่านผู้ชม จักหน่อยก็เกี่ยวเข่าอีกโอ้ เซียนรีบนะคะ เด่นศูนย์ร่องเก่า93 94นะคะ เดี๋ยวไอ้นี่เขียนฟังนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะนะ เด่นศูนย์รอง9ชุด3ตัว3ตัว374ตัวหนังสือบางงามที่เพิ่นเซียนกันก่อน374นะคะ074โอ้งวดนี้เพิ่นเน้น74ตัวเนี่ยนะคะ974เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เขียนแล้วกันนะคะ974ตัด ชุด2ตัวบนนะคะคุณผู้ชมนะคะ 37 07นะคะ ชุด4ตัวนะคะ โอ้ประกาศคือบอก09 09 34มันเลขมาชนกันก็ของ เลขมาชนกันก็ของแอดมินนะคะ3443เนาะนะคะ ก็ล่อรุ่นนะคะเบิ่งไปก่อนเนาะนะคะ09นะคะ74โอ้ยแอดมินไปหาปากกามาวงกลุ่มกันเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะที่เซียนเพิ่นให้เน้นๆเด่นๆนะคะงวดนี้บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะเซียน เซียนเพิ่นให้เน้นนะคะนี่ เน้น94นะคะ03แล้วก็974นะคะ974เน้นๆนะคะเน้นๆก็มีที่แอดมินตีตารางให้เด้อตีตารางตามเซียนเพิ่นเนาะนะคะ ตีเซียนเพิ่นให้เน้นเนาะนะคะ อันนี้ก็คือ0 0กับเก่าเนาะ74 34นะคะอีกหนึ่งตัว นะคะก็เหมือนกันก็ของเซียนอยู่เด้อนะคะท่านผู้ชมอาจจะว่าออกมาไม่เหมือนกันนะคะแอดมินคัดลอกทุกตัวนะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเนาะออกมาใส่ตัวเนี้ยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเขาก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะนะคะ ก็มีเลขเด่นมันให้เด่น0นะคะรอง9นะคะมี03นะคะ04 93 94เนาะนะคะชุด3ตัวเพิ่นให้374 074 974นะคะชุด3ตัว2ตัวบนนะคะที่เน้นๆนะคะก็มี37 07 97นะคะชุด4ตัวนะคะก็มีเลขเบิ้ลก็ให้มาที่00นะคะ0934นะคะ แล้วก็เพิ่นกาให้ตีตารางให้นะคะ34 74นะคะเน้นๆเด้อนะคะเพราะว่าเพิ่นให้มา3ตัว3ตัวมี074แล้วก็9 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวเด่นเน้นๆนะคะที่ตีตารางไว้นะคะ FC ที่เข้ามารับชมหรือท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่เป็นสิบเซียนใบไปตัดผมนะคะ ขอบคุณนะคะเซียนใบที่ให้แนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่11นะคะสวัสดีค่ะนะคะ